สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิตเป็นงานเขียนของอีแย้มท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านฉบับเต็มได้ที่ tanwalai.com หรือว่าจะดาวน์โหลดตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิตตอนที่41ความจริงที่รับรู้ ร่างบางที่อยู่ในชุดของโรงพยาบาลกำลังนอนหลับอยู่ในห้องพักสุดหรูของโรงพยาบาลแห่งนี้ข้อเท้าของเธอมีเฝือกสวมอยู่เนื่องจากกระดูกแตกและข้อเท้าแพลงที่ศีรษะของเธอมีผ้าพันไว้เพราะได้รับแรงกระแทกจนแตกเป็นแผลส่วนเรื่องสมองจะได้รับการกระทบกระเทือนหรือไม่นั้นต้องรอให้คนไข้ฟื้นขึ้นมาก่อน ข้างกายของหญิงสาวที่มีหัวหน้าการนั่งเฝ้าไม่ยอมห่างไปไหนถึงหมอเจ้าของไข้จะรายงานว่าอาการของเธอไม่น่าเป็นห่วงแล้วแต่เขาก็ยังเป็นห่วงเธออยู่ดีรีบฟื้นขึ้นมานะครับนายหญิงมือบางที่มีสายน้ำเกลือเสียบอยู่ถูกมือหนาของหัวหน้าการกุมเอาไว้อย่างแผ่วเบาเพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะเจ็บเขามองใบหน้าที่ซีดเผือกของหญิงสาวเขาได้แต่ก้มด่าตัวเองในใจที่เขาดูแลเธอไม่ดีจนทำให้เธอต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ พี่ตะวันเสียงละเมอที่ดังออกมาจากปากของหญิงสาวทำให้หัวหน้ากาดค่อยๆปล่อยมือของตัวเองออกอย่างเบามือไม่ว่าเขาจะทำให้หญิงสาวเจ็บแค่ไหนใจของนายหญิงก็คงมีเพียงแต่เขาสินะ ก็เหมือนผมนี่แหละครับไม่ว่าจะชอบนายหญิงมากมายขนาดไหนผมก็ทำได้แค่ชอบไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองเขารู้ตัวดีว่าเขาเป็นใครและอีกคนเป็นใครหมาวัดจะไปเด็ดดอกฟ้าได้ยังไงจริงไหมเขาได้แต่ปลอบใจตัวเองขออนุญาตตรวจอาการคนไข้หน่อยนะครับหมอหนุ่มที่อยู่ในชุดกาวสีขาวสวมแมสปิดบังใบหน้าอย่างมิดชิดเดินเข้ามาพร้อมกับข้างหลังของเขามีพยาบาลวัยกลางคนยืนถือแฟ้มเพื่อจดบันทึกอาการของคนไข้ยืนรออยู่เชิญเลยครับคุณหมอหัวหน้าการลุกขึ้นยืนก่อนที่จะเดินเลี่ยงออกไปเพื่อให้หมอได้ทำหน้าที่แต่เมื่อหมอหนุ่มเห็นใบหน้าของคนไข้ที่นอนรักษาตัวอยู่บนเตียงมือของเขากลับแข็งทื่อใจของเขาเริ่มสั่นไหวคุณหมอคุณหมอคะเสียงเรียกของพยาบาลทำให้หมอหนุ่มได้สติและรีบตรวจอาการของคนไข้ก่อนที่เขาจะหันไปบอกให้พยาบาลจดอาการลงแฟ้มอาการเบื้องต้นหมอที่ห้องฉุกเฉินคงรายงานให้ทราบบ้างแล้วนะครับ ค่ะ คนไข้มีอาการกระดูกแตกและข้อเท้าแพลง ถ้าคนไข้ฟื้นขึ้นมา ก็อย่าให้เธอรีบขยับตัวหรือลุกขึ้นเดินนะครับ ถ้าคนไข้มีอาการปวดให้รีบกดปุ่มที่หัวเตียง เรียกพยาบาลได้ทันที เดี๋ยวพยาบาลจะนำยามาให้ หรือถ้าเธอมีอาการแทรกซ้อนอะไร ตามหมอได้ทันทีเลยนะครับ หมอหนุ่มพูดขึ้น ทั้งๆที่สายตาของเขายังคงจ้องมองอยู่ที่ใบหน้าของคนไข้ที่นอนหลับไม่ได้สติอยู่บนเตียง สายตาของเขาสำรวจร่างกายของหญิงสาวอย่างถี่ถ้วน เธอซูบผอมลงไปมาก จากวันนั้นวันที่เขาเจอกับเธอครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ส่วนเรื่องสมอง ถ้าคนไข้ฟื้น เดี๋ยวหมอจะมาตรวจเช็คให้อีกทีนะครับ ว่าจะได้รับผลกระทบกระเทือนหรือไม่ ครับหมอ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หมอขอตัวไปตรวจคนไข้ท่านอื่นก่อนนะครับ ใจจริงเขาอยากจะอยู่ต่อให้นานกว่านี้ แต่มันจะเป็นที่สงสัยเอาได้ เขาแค่คิดว่าค่อยหาโอกาสมาตรวจเธอใหม่อีกครั้ง คล้อยหลังหมอหนุ่มเดินออกไปไม่นานนัก ประตูห้องพักของเจ้าแม่ก็เปิดออกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันรุนแรงมากกว่าเดิม เพราะคนที่เปิดประตูเข้ามาแทบจะพังประตูเข้ามาเลยทีเดียวเชียว ลูกของฉันเป็นยังไงบ้าง ลูกของฉันเป็นยังไงบ้าง ดอนนิโคลัสและดอนจัสตินเปิดประตูเข้ามา เอ่ยถามหัวหน้าการ์ดด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน ด้านหลังของพวกเขามีมาดามเทียนาและมาดามเคียร่าเดินตามหลังมาติดๆ พวกเขาทั้งสี่คนเมื่อเห็นสภาพลูกสาวอันเป็นที่รัก ผู้เป็นแม่ทั้งสองถึงกับปล่อยโฮออกมา ก่อนที่จะเดินไปหาลูกสาวที่นอนหลับแน่นิ่งอยู่บนเตียง เจ้าแม่ เจ้าแม่เจ็บไหมลูก มาดามเทียนาลูบหัวของลูกสาวตัวเอง ก่อนที่จะร้องไห้ออกมา พบเจอกันไม่เท่าไร ลูกของเธอก็ต้องประสบอุบัติเหตุเสียแล้ว ส่วนมาดามเคียร่าก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แม่แท้ๆของเธอ แต่เธอก็รักหญิงสาวตรงหน้าเหมือนลูกในไส้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมลูกสาวฉันถึงได้ตกบันไดลงมาได้ ดอนนิโคลัสหันไปถามหัวหน้าการ์ดที่ยืนตัวลีบอยู่มุมห้อง นั่นน่ะสิ เจ้าแม่ไม่มีทางพลาดที่จะตกบันไดลงมาได้ นอกเสียจากจะมีคนจ้องทำร้ายเธอ ในความคิดของดอนจัสติน คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ นายใหญ่ หลังจากนั้นหัวหน้าการ์ดก็เริ่มเล่าสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวของทั้งสี่คนฟังว่าทำไมเจ้าแม่ถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เมื่อทั้งสี่คนได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็นึกโกรธชายคนที่เป็นรักแรกของลูกสาวของพวกตน โกรธที่ชายคนนั้นไม่คิดที่จะฟังเหตุผลอะไรเลย ฉันจะพาลูกกลับไปรักษาตัวที่รัสเซีย แกว่าไง ไอ้นิก ฉันก็คิดแบบนั้นล่ะ ดีเลยค่ะ ฉันจะได้ดูแลลูกด้วย เมื่อทั้งสี่คนต่างก็เห็นตรงกัน ทั้งหมดก็รีบไปจัดการขอทำเรื่องย้ายตัวของคนไข้ที่ชื่อเจ้าแม่ออกจากโรงพยาบาลทันที แต่ติดตรงที่หมอเจ้าของคนไข้กำลังไปตรวจคนไข้คนอื่นอยู่ ซึ่งความใจร้อนของผู้เป็นพ่อและแม่ไม่อาจจะรอได้ เขาอยากจะพาลูกสาวอันเป็นที่รักไปรักษาตัวให้หายโดยเร็วที่สุด ห้องผู้บริหารโรงพยาบาล เสียงเคาะประตูดังขึ้นหลายครั้ง จนทำให้นิวัฒน์ที่นั่งอ่านเอกสารเงยหน้าขึ้นมามอง ก่อนที่เขาจะเอ่ยอนุญาตให้คนข้างนอกเข้ามาได้ เชิญครับ ท่านประธานคะ มีคนมาขอพบค่ะ เลขาที่นั่งอยู่หน้าห้อง เอ่ยบอก ใครครับ พวกผมเอง นิโคลัส จัสติน และนี่ภรรยาของพวกเรา ทั้งสี่คนเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางที่เรียบนิ่งจนน่าเกรงขาม ก่อนที่พวกเขาจะเดินมาหยุดอยู่หน้าโต๊ะทำงานของนิวัฒน์เชิญนั่งก่อนครับ ไม่ละครับ พวกเรารีบ ที่พวกผมมาพบคุณก็คือ พวกผมต้องการให้คุณเซ็นอนุมัติให้ลูกสาวของพวกผมออกจากโรงพยาบาล ผมจะพาเธอไปรักษาตัวต่อที่ต่างประเทศ ดอนนิโคลัสรีบพูดขึ้นอย่างไม่รีรอ เขาอยากจะพาลูกสาวของตัวเองกลับไปรักษาตัวที่รัสเซียเต็มทน เพราะเขากลัวว่าลูกสาวของตัวเองจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ ผมไม่ทราบว่าทางโรงพยาบาลของเรารักษาคนไข้ไม่ดีตรงไหนหรือครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะคุณ คือพวกเราอาศัยอยู่ที่โน่น ก็เลยอยากจะพาลูกของเราไปรักษาตัวที่โน่น ใกล้บ้านจะให้บินไปบินมาก็คงจะไม่สะดวก มาดามเทียนาวางมือบางลงที่แขนของผู้เป็นสามี เพื่อให้เขาอารมณ์เย็นลงให้มากกว่านี้ ก่อนที่เธอจะเอ่ยตอบกลับนิวัฒน์ไป ครับ ไม่ทราบว่าคนไข้ชื่ออะไร และอยู่ห้องไหนครับ เดี๋ยวผมจะเซ็นอนุมัติให้ เมื่อได้ฟังเหตุผลของอีกฝ่าย นิวัฒน์ก็เบาใจลงบ้าง เพราะเขาคิดว่าโรงพยาบาลของตัวเองบกพร่องในการรักษาคนไข้หรือไม่ เมื่อนิวัฒน์เซ็นอนุมัติให้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ยื่นเอกสารใบหนึ่งให้กับญาติคนไข้ ส่วนเขาก็เก็บเอาไว้หนึ่งใบ ขอบคุณมากนะคะ มาดามเคียร่าเอ่ยกล่าวขอบคุณ ก่อนที่จะรับกระดาษแผ่นนั้นขึ้นไปถือ เอกสารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พวกเราขอตัวก่อนค่ะ มาดามเทียนาเอ่ยลา ป่านนี้เครื่องบินที่สามีสั่งให้คนเตรียมตัวเอาไว้เดินทาง คงจะเรียบร้อยแล้ว ครับ ไม่เป็นไรครับ นิวัฒน์ยิ้มแย้มให้กับสาวสวยทั้งสองคน แต่เขาก็ต้องหุบยิ้มทันที เมื่อสายตาพิฆาตของฝรั่งร่างยักษ์ทั้งสองคนจ้องหน้าเขาด้วยสายตาเขม็ง ผมขอตัว ผมขอพาภรรยาและลูกสาวของผมกลับก่อนนะครับ ดอนจัสตินโอบเอวของเมียรักก่อนที่จะพาเธอเดินออกไปจากห้องนั้น ผมและเมียก็ต้องขอตัวด้วยเช่นกัน ดอนนิโคลัสก็ทำไม่ต่างจากคู่แรก เขาโอบเอวเมียรักจนแนบแน่นก่อนที่จะเดินออกไป เวรกรรม เจอคนหวงเมียถึงสองอัตรา นิวัฒน์ส่ายหน้ากับชายฝรั่งที่หวงเมียจนออกนอกหน้า ที่เขาส่งยิ้มให้มันเป็นแค่มารยาทเท่านั้นเอง เขาไม่ได้คิดอะไรไปเกินเลย อีกอย่างเขาก็มีศรีภรรยาที่ดีอยู่แล้ว ที่ตอนนี้คงจะทำกับข้าวรอเขาอยู่ที่บ้าน เหลืออีกกี่ห้องครับ ที่ผมต้องเข้าไปตรวจ หมอตะวันถามพยาบาลที่กำลังเดินตามเขาอยู่ ใจของเขาตอนนี้มันกระวนกระวายเป็นอย่างมาก เมื่อเขาได้เจอกับคนไข้ที่เขาเข้าไปตรวจเมื่อไม่นานมานี้ เหลืออีกหนึ่งห้องค่ะคุณหมอ คนไข้คนนี้อยู่ที่ห้องปลอดเชื้อ เขาเป็นอะไรมาครับ หมอตะวันถามพยาบาลคนดังกล่าว ปกติแล้วห้องปลอดเชื้อจะมีหมออีกคนที่จะต้องเข้าไปตรวจ แต่วันนี้คุณหมอท่านนั้นติดธุระ หมอตะวันเลยต้องทำหน้าที่แทน น่าจะถูกทำร้ายมาค่ะ พยาบาลเอ่ยตอบ ซึ่งเป็นเวลาที่ทั้งคู่เดินมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องปลอดเชื้อพอดิบพอดี ห้องนี้ล่ะค่ะ ตะวันพยักหน้าก่อนที่เขาจะเปิดประตูเข้าไป ร่างของชายคนหนึ่งที่นอนรักษาตัวอยู่ เนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัส ใบหน้าที่ปรากฏอยู่ทำให้ร่างของเขาถึงกับนิ่งงัน คุณอานิพนธ์นี่คุณอาที่อยู่ข้างบ้าน พ่อของจีน่าทำไมทำไมเขาถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ ชายหนุ่มย้อนกลับไปคิดถึงวันที่เขาพบกับเธอ เธอบอกกับเขาว่า เธอได้ฆ่าชายคนนี้ไปแล้ว แต่เดี๋ยวนะ หนูไปฆ่าคนมาค่ะ เธอบอกว่าเธอไปฆ่าคนมา แต่เธอไม่ได้บอกว่าเธอไปฆ่าใคร โธ่ โธ่เว้ย ทำไมถึงโง่อย่างนี้ ไม่ยอมฟังเหตุผลของเธอเลย ตะวันได้แต่ก้มด่าในใจตัวเอง หมอตะวันเรียกสติของตัวเองกลับมาอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะหยิบหูฟังของแพทย์ที่ใช้ในการช่วยฟังเสียงหัวใจ แนบลงไปบนร่างของนิพนธ์แต่เมื่อเขาแนบแผ่นเหล็กลงไปในร่างของนิพนธ์ที่นอนอยู่บนเตียง เขาก็สะดุ้งเพราะความเย็นจากแผ่นเหล็กนั้น และเขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา คุณหมอ น้ำเสียงเหนื่อยล้าของอีกฝ่ายทำให้หมอตะวันถึงกับสงสารจับใจ เขามองไปยังร่างของนิพนธ์ที่ตอนนี้ขาและมือถูกตัดขาดออกไปทั้งสองข้าง หมอตะวันพยักหน้าก่อนที่จะหันไปบอกอาการล่าสุดให้กับพยาบาลจดบันทึกเอาไว้ คุณพยาบาลกลับไปก่อนเลยนะครับ ผมมีเรื่องบางอย่างอยากจะคุยกับคนไข้รายนี้ ค่ะ คุณหมอ พยาบาลกล่าวก่อนที่เธอจะเดินออกไป หมอมีอะไรจะคุยกับผมหรือครับ คอยหลังของพยาบาลสาว นิพนธ์เอ่ยปากถามหมอหนุ่มที่ตอนนี้กำลังยืนจ้องหน้าเขาด้วยสายตาที่จริงจัง หมอตะวันดึงแมสที่ปิดบังใบหน้าออกทำให้นิพนธ์ได้เห็นใบหน้าของหมอที่เข้ามาตรวจเขาในครานี้ หมอตะวัน นิพนธ์เรียกชื่อของหมอหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยน้ำเสียงที่เบาหวิว ก่อนที่เขาจะหลบสายตาดุจเหยี่ยวของอีกฝ่ายที่จ้องมองมาอย่างเขา ครับ ผมเอง หมอตะวันลากเก้าอี้ข้างเตียง ก่อนที่เขาจะนั่งลง และมองชายคนไข้ที่ตอนนี้กำลังหลบสายตาของเขาอยู่ พอจะบอกผมได้ไหมครับว่าทำไมคุณอาถึงได้อยู่ในสภาพนี้ น้ำเสียงที่จริงจังที่นิพนธ์สัมผัสได้ออกมาจากปากของหมอหนุ่ม มันทำให้เขาหนักใจอยู่ไม่น้อย เขาไม่กล้าที่จะบอกความจริงให้อีกฝ่ายได้รับรู้ มันคงเป็นเวรกรรมของผมเองครับ สภาพของผมตอนนี้มันน่าสมเพชมากเลยใช่ไหม บอกผมได้ไหมครับ ว่าใครเป็นคนทำ คุณหมอจำเด็กน้อยจีน่าได้ไหม เธอเป็นคนทำคุณอาหรือครับ ใช่ เธอเป็นคนทำผมเอง แต่มันก็สมควรแล้วนะครับ คุณหมอรู้สาเหตุไหมครับว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับผม ที่เธอทำแบบนี้กับผม เพราะว่าผมเป็นฝ่ายทำเธอก่อน คุณอา เมื่อ10 ปีก่อน ก่อนที่เธอจะหายตัวไป ผมได้ทำร้ายเธออย่างเลือดเย็น จนทำให้เธอเกือบตาย ตะวันถึงกับนิ่งงันเมื่อเขาได้ฟังในสิ่งที่อีกฝ่ายพูดออกมา เขาไม่คิดเลยว่าหญิงสาวในวัยเด็กน้อยเกือบจะตายเพราะน้ำมือของชายตรงหน้าที่ขึ้นชื่อว่าพ่อของเธอเอง ทุกๆวันผมเฝ้าแต่คอยทำร้ายเธอสารพัดทั้งตบทั้งตีขังเธอไว้ในห้องเก็บของที่อับชื้นให้อดอาหารแล้วไหนจะ เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ภาพในอดีตของนิพนธ์ที่ทำร้ายหนูน้อยจีน่าอย่างทรมานสารพัดวิธีก็ไหลย้อนมาผ่านให้เขาน้ำตาไหลรินคุณอาคุณอาทำอะไรอีกคุณอาทำอะไรกับเธออีก ผมเอาเชือกรัดที่คอของเธอจนเธอเกือบตายยังไงล่ะจบประโยคของนิพนธ์ทุกอย่างในห้องก็ตกอยู่ในความเงียบทั้งคู่ตกอยู่ในห้วงของความคิดของตัวเองแล้วสาเหตุที่เธอหายตัวไปมันก็เป็นเพราะผมอีกนั่นแหละผมกับสิริร่วมมือกันเอาเธอไปขายให้กับเสี่ยคนหนึ่งแต่สิริเธอเป็นคนขับรถพาจีน่าไปและหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเธออีกเลยและมันก็คงไม่แปลกใช่ไหมครับที่เธอจะโกรธแค้นผมแล้วกลับมาทำกับผมแบบนี้ มันฟังดูแย่มากเลยนะครับสำหรับเด็กสาวตัวน้อยในวัยแค่8 ขวบ ตัวแค่นั้นที่ต้องมาเจอกับเรื่องเลวร้ายระยำแบบนี้น้ำเสียงดุดันของหมอตะวันดังขึ้นทำให้คนไข้ที่อยู่บนเตียงรับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายอยู่ในอารมณ์ไหน แต่อย่างน้อยคุณอาก็เป็นพ่อของเธอนะครับทำไมคุณอาถึงได้โหดร้ายกับลูกสาวตัวน้อยของคุณอาได้เพียงนี้ คุณหมอคงจะไม่รู้อะไร มีอะไรที่ผมยังไม่รู้อีกเหรอครับ หมอตะวันตั้งคำถามสวนกลับไปทันที จีน่าไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของผม ตะวันเบิกตากว้างเมื่อได้รับรู้บางอย่างที่อีกฝ่ายพูดออกมา ผมได้ขโมยเธอมาจากเจ้านายเก่าของผม ผมกับจันเราสูญเสียลูกสาวตอนคลอดไป ประจวบเหมาะกับในเวลานั้นลูกของเจ้านายเก่าคลอดออกมาพอดี ผมก็เลยขโมยเธอมาจากอ้อมกอดของแม่ที่แท้จริง แล้วผมกับจันก็หนีกลับมาที่เมืองไทย เรื่องที่ตะวันได้ยินทำให้เขาแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลย เขามองชายตรงหน้าด้วยสายตาที่โกรธเคืองอย่างปิดไม่มิด ผู้ชายคนนี้ช่างใจร้ายเหลือเกิน ทำร้ายเด็กสาวตัวน้อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่คิดถึงจิตใจของเธอบ้างหรืออย่างไรกัน คุณอาทำลงไปได้ยังไงครับ ทำร้ายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตะวันลุกขึ้นยืน มือของเขากำหมัดเอาไว้แน่น จะบอกว่าทำลงไปโดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย ก็คงจะฟังไม่ขึ้น แต่ถ้าบอกว่าตั้งใจทำล่ะ มันจะดูฟังแล้วเลวร้ายมากเกินไปใช่ไหมครับหมอ นิพนธ์หันมาสบตากับหมอหนุ่ม แววตาของเขาตอนนี้มีแต่ความเสียใจที่อยู่ด้านใน เขาอยากจะขอโทษกับหญิงสาวในสิ่งที่เขาเคยทำลงไปกับเธอ แต่มันคงไม่มีโอกาสนั้นแล้ว แล้วนี่คุณอาสิริกับเม็ดทรายล่ะ สองคนนั้นตายไปแล้วครับ ส่วนผมก็เกือบตายเหมือนกัน แต่คงจะมีบุญเก่าเหลืออยู่บ้าง ที่ทำให้ผมยังมีชีวิตอยู่ในสภาพนี้ ผมเสียใจด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทุกคนย่อมมีเวรกรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้น อย่างเช่นที่เขากำลังชดใช้อยู่ในตอนนี้ ย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุ เสียงปืนดังรัวๆ ถูกยิงไปด้านหลังของนิพนธ์ที่ตอนนี้เอาแต่หลับตาแน่น เพราะคิดว่าอีกฝ่ายต้องสังหารตนเป็นแน่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของเขาไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดเลย ลมหายใจของเขายังอยู่ดี เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ทำไม เขาถามหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา ถึงคุณจะเคยทำร้ายฉันปางตาย แต่คุณก็เป็นคนที่เลี้ยงฉันมา ถ้าฉันฆ่าคุณไป แม่จันที่คอยมองอยู่บนสวรรค์ก็คงจะเสียใจ เพราะเธอรักคุณมาก จงอยู่แบบนี้ต่อไปเถอะ อยู่เหมือนคนตายทั้งเป็น และเราสองคนก็อย่ามามีอะไรเกี่ยวข้องกัน หรือพบเจอกันอีกเลย เจ้าแม่พูดจบ ก่อนที่เธอจะเดินหันหลังออกไป ส่วนตัวของเขาเอง หลังจากที่คล้อยหลังหญิงสาวไปแล้ว ก็ถูกกาดร่างยักษ์แบกออกมาจากโกดัง เขามองหญิงสาวที่ยืนมองเขาถูกหามขึ้นรถด้านหลังของโกดังของเธอ จากนั้นโกดังก็ค่อยๆมีประกายไฟลุกท่วม รถที่เขานั่งอยู่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปจากโกดังอย่างช้าๆ จนลับสายตา ในใจของเขาได้แต่เอื้อนเอ่ยบอกกับเธอว่า จีน่าพ่อขอโทษพ่อขอโทษพ่อขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อทำลงไปกับลูก ประตูห้องปลอดเชื้อถูกปิดลงตะวันได้แต่ยืนนิ่งเขาทบทวนในสิ่งที่นิพนธ์พูดออกมาก่อนที่เขาจะค่อยๆวิ่งออกไปด้วยความเร็วหนทางที่เขาวิ่งไปก็คือห้องพักคนไข้ของหญิงสาวที่เขาเข้าไปตรวจในคราแรก ตะวันเปิดประตูเข้ามาภายในห้องพักของเจ้าแม่จนสุดแรงเกิดก่อนที่เขาจะยืนหอบหายใจอยู่ตรงหน้าเพราะความเหนื่อยจากการวิ่งคุณหมอคะมีอะไรหรือเปล่าคะแม่บ้านที่กำลังทำความสะอาดห้องพักของคนไข้ร้องทักขึ้นมาเมื่อเห็นหมอหนุ่มหุนหันวิ่งเข้ามาภายในห้องพักเมื่อเขาได้สติเขามองไปยังเตียงของคนไข้ที่มีแม่บ้านอีกคนกำลังเปลี่ยนผ้าปูที่นอนบนเตียงคนไข้ คนไข้ห้องนี้ตะวันลากเสียงยาวพร้อมกับมองไปรอบๆห้องเพื่อหาร่างของหญิงสาวที่นอนพักรักษาตัวอยู่อ๋อคนไข้ห้องนี้ย้ายออกไปแล้วค่ะย้ายออกย้ายไปไหนผมยังไม่ได้เซ็นอนุญาตให้ย้ายออกเลยนะครับเห็นคุณพยาบาลพูดกันว่าผู้อำนวยการเป็นคนเซ็นให้ย้ายออกค่ะแม่บ้านพูดแค่นั้นก่อนที่เธอจะหันไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อส่วนหมอตะวันเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบเดินขึ้นไปยังห้องผู้อำนวยการซึ่งเป็นห้องของพ่อของตัวเองทันทีเสียงเปิดประตูอย่างรุนแรงตามอารมณ์ของลูกชายทำให้ผู้เป็นพ่อที่นั่งเซ็นเอกสารอยู่ถึงกับสะดุ้งพ่อครับพ่อเซ็นเอกสารให้คนไข้ที่ชื่อเจ้าแม่เทเลอร์ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมครับตะวันเดินดุ่มๆเข้ามาถามผู้เป็นพ่อทันทีใช่พ่อเป็นคนเซ็นเอกสารเองลูกมีอะไรหรือเปล่านิวัฒน์ถามลูกชายของตัวเองที่ตอนนี้กำลังมีอาการหัวเสียจนเขาสังเกตเห็นได้ชัดพ่อเซ็นให้เธอออกไปได้ยังไงครับตะวันขึ้นเสียงเล็กน้อยก่อนที่เขาจะนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามกับผู้เป็นพ่ออ้าวทำไมล่ะทำไมพ่อจะเซ็นให้ไม่ได้ในเมื่อพ่อเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลแห่งนี้และอีกอย่างพ่อแม่ของเธอก็เป็นคนมาขอให้พ่อเซ็นเอกสารด้วยตนเองมันไม่มีเหตุผลอะไรที่พ่อจะไม่เซ็นให้กับพวกเขาโถพ่อพ่อทำอะไรลงไปเนี่ยยิ่งเขาได้ยินคำตอบจากคนเป็นพ่อเขาก็ยิ่งหงุดหงิดแล้วแกเป็นอะไรตะวันมาทำท่าฮึดฮัดใส่พ่อแบบนี้ทำไมพ่อรู้หรือเปล่าว่าคนไข้ที่พ่อเซ็นให้ออกไปคือน้องจีน่าหนูจีน่าหนูจีน่าเหรอลูกก็ใช่นะสิครับใช่สิครับพ่อว่าแต่คุณพ่อบอกว่าพ่อและแม่ของน้องจีน่ามาเป็นคนขอให้พ่อเซ็นเอกสารด้วยตัวเองเลยเหรอครับใช่แล้วพวกเขาได้บอกพ่อไหมครับว่าพวกเขาจะย้ายน้องไปรักษาตัวที่ไหนตะวันถามผู้เป็นพ่ออย่างมีความหวังถ้าเขารู้ว่าเธอย้ายไปอยู่ที่ไหนเขาจะไปตามหาเธอและปรับความเข้าใจกับเธอให้รู้เรื่องและอีกอย่างเขาอยากจะบอกสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาให้กับเธอได้ฟัง เดี๋ยวนะ พ่อขอนึกแป๊บหนึ่งนิวัฒน์ทำท่าทางนึกคิด ก่อนที่เขาจะเบิกตากว้างและร้องออกมาเสียงหลง ต่างประเทศ ใช่ใช่แม่ของน้องจีน่าบอกพ่อว่าจะพาน้องไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ ฮะ ต่างประเทศ ตะวันร้องเสียงหลงไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อ ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ยินเสียงใบพัดและเสียงเครื่องยนต์ที่ดังอยู่บนชั้นดาดฟ้า พวกเขาไม่รีรอที่จะรีบวิ่งขึ้นไปดูทันที ประตูที่ขึ้นไปสู่ลานดาดฟ้าถูกเปิดออก เป็นเวลาพอดิบพอดีกับที่เฮลิคอปเตอร์ที่ด้านข้างลำมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นนามสกุลของหญิงสาว บินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว ค่อยๆบินห่างออกไปทุกที จนกระทั่งหายลับไปต่อหน้าต่อตา ตะวันและผู้เป็นพ่อที่วิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้า ได้แต่ยืนมอง เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นบินห่างหายออกไป จนไกลสุดสายตา เขาพยายามวิ่งมาให้เร็วที่สุดแล้ว แต่มันก็ไม่ทัน ตะวัน ลูก ผู้เป็นพ่อเดินมาหยุดอยู่ใกล้ๆลูกชายของตัวเอง ที่ตอนนี้กำลังยืนก้มหน้าอยู่ น้องไปจากผมแล้วครับพ่อ น้องทิ้งผมไปอีกแล้ว น้ำตาเม็ดสีใสไหลลงมา โดยที่เขาไม่คิดจะอายผู้เป็นพ่อที่ยืนดูอยู่ นิวัฒน์มองลูกชายของตัวเอง ก่อนที่เขาจะดึงร่างที่ยืนร้องไห้ตัวสั่นเทาเข้ามากอด ไม่เป็นไรนะตะวัน เดี๋ยวน้องหาย น้องก็คงกลับมาหาลูกเอง พ่อรู้ได้ยังไงครับ ว่าน้องจะกลับมา การกระทำของน้องมั้ง ที่น้องเคยทำให้กับลูกไงล่ะ ลูกอย่าลืมสิว่าน้องทำแบบนั้นเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพราะว่าน้องรักลูก รอน้องเขาหน่อยนะลูก พ่อเชื่อว่าถ้าน้องรักษาตัวหายแล้ว น้องต้องกลับมาหาลูกชายของพ่อแน่นอน ตะวันผละออกจากอ้อมกอดของผู้เป็นพ่อ ก่อนที่เขาจะหันไปมองท้องฟ้าที่เฮลิคอปเตอร์ของหญิงสาว บินหายไปเมื่อสักครู่ จบตอนที่ 41 ความจริงที่รับรู้ในนิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ